เปิดรายชื่อจังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนถล่ม 58 จังหวัด ฝนเพิ่ม 66 จังหวัดรับมือคืนนี้ ฝนยาว 5 วัน ติดตามเส้นทางฝน 7-16 กรกฎาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ รวมถึงนะครับตอนเที่ยงและตอนเย็นณขณะนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนเล็กน้อย ฝนปานกลาง ฝนหนักหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีแต่อากาศครึ้มมีแต่แสงแดดยังไม่มีฝนตกกันเลย ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับในวันนี้ล่าสุดทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับจะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ ส่วนปริมาณนะครับในหลายพื้นที่ก็ยังจะมีฝนเล็กน้อยนะครับรินรินปรอยๆเน้นนะครับมีแดดจัดแดดร้อนหลายพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกลงมากันเลยนะครับในช่วงนี้แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับทางด้านของการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ปริมาณฝนมากที่สุดยกให้บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน 80% ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับรวมถึงนะครับรองลงมาที่บริเวณภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือรวมถึงภาคกลางฝน 70% ของพื้นที่นะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 60% ของพื้นที่นะครับในวันนี้ทางด้านของการกระจายตัวของกลุ่มฝนอาจจะครอบคลุมนะครับในหลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยแต่ปริมาณฝนนะครับในระยะนี้ยังน้อยอยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันพุธจนถึง 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีนะครับบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 58 จังหวัด บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เน้นเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาทลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม อ่างทอง สิงห์บุรี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร เลย นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตรัง และสตูล ส่วนนะครับในด้านของการแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่สีแดงนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายก ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และกระบี่ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้านะครับ โดยนะครับ 7-11 กรกฎาคม 2564 ในระยะเวลา 5 วันนี้นะครับ ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 16 กรกฎาคม 2564 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงในทุกภาคนะครับ ส่วนนะครับในด้านของข้อมูลข่าวสารที่นำเข้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 กรกฎาคม 2564 ในช่วงเย็นนะครับ พยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยนะครับในวันนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน โดยจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนาม 7-8 กรกฎาคม 2564 ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองนะครับ 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองในวันนี้นะครับ 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในทุกๆ 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้านะครับ ระหว่าง 7 นาฬิกาของทุกวันนะครับ จนถึง 7 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น จากโมเดล ECMWF ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ 7-11 กรกฎาคม 2564 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังปานกลางทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านระมัดระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนัก ลมกระโชกแรง และอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยทางตอนบน ก็จะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร หลังจากนั้นนะครับ 12 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะลดน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังจะมีเกิดขึ้นในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้นะครับในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นด้านตะวันตกของภาคเหนือ ด้านตะวันตกของภาคกลาง และด้านรับลมมรสุม คลื่นลมก็ยังจะมีกำลังปานกลางนะครับ โดยคลื่นลมจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ 7 กรกฎาคม 2564 เวลา 18 นาฬิกา โดยกลุ่มฝนเวลาประมาณ 18 นาฬิกา จะเน้นบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับ เหนืออีสานกลางตะวันออกนะครับผม ส่วนภาคใต้ฝนจะลดลง โดยกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทางตอนบนนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา รวมถึงอีสานตอนล่างในบางพื้นที่ โดยจะเน้นอีสานตอนล่างด้านตะวันตก หลังจากนั้นนะครับ 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงนะครับบริเวณภาคตะวันออก เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ หลังจากนั้นเที่ยงคืน คืนของวันที่ 7 ต่อคืนของวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกทางตอนล่าง และนะครับในบางพื้นที่อาจจะมีตกได้ข้ามวันข้ามคืนนะครับ โดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ โดยกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับในคืนนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนในวันนี้ มีลักษณะของการกระจายทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝนยังน้อยนะครับในวันนี้ นอกนั้นนะครับฝนมีลักษณะของการกระจายตัวเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และจะเน้นมีเมฆเข้ามานะครับเป็นส่วนมาก แต่นะครับในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝน จะเน้นมีเมฆเข้ามามากนะครับฝนตกแค่รินๆปรอยๆเท่านั้นนะครับในบางพื้นที่ และในหลายพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนนะครับในระยะนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ